โอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะ พูดถึงหน้าต่างของ Nomad ทั้งหมดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของ Nomad ทั้งหมดนะคะ เปิดมาเริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยฝั่งขวามือนะคะ ก็คือตัวเครื่องมือที่เราจะใช้ในการปั้น นะคะ เราจะนึก จินตนาการคร่าวๆว่า โมเดลตัวเนี้ยเหมือนแบบเป็นดินน้ำมันนะคะ เครื่องมือฝั่งขวาเนี่ยค่ะ ก็คือ ตัวเนี้ยจะเป็นเหมือน เป็นตัวเกลี่ยตัวแปรงนะคะสำหรับ สำหรับปั้นโมเดลพวกนี้นะคะ อย่างเช่น เราจะจิ้มไปที่ตรงนี้ ถ้าจะจิ้มหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะยาวลงมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจิ้มอีกหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะเห็นเครื่องมือทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างตัว clay อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะระบายลงไปได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ หรือ brush นะคะ ตัวนี้จะเป็น auto save นะคะ ก็คือ โปรแกรมมันจะตั้งค่าเอาไว้คร่าวๆว่า พอครบกี่นาที มันก็จะมีการเด้งขึ้นมาเตือนว่าเรายังไม่ได้เซฟนะคะ เราก็จะเซฟ เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ก่อนนะคะ มุมขวาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือต่างๆเนาะตรงนี้นะคะสำหรับปั้น ตรงแถบนี้นะคะก็คือการตั้งค่า interface ต่างๆ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราจะเล่นเลยนะคะว่า เราอยากได้โทนสียังไงเนาะ หรือสามารถเปิดเครื่องมือแถบเครื่องมือตรงนี้ได้นะคะ อันนี้เราถ้าเราเลือกสีเนาะ พวกนี้จะเปลี่ยนนะคะ หรือสีแบบ background นะคะ เราสามารถที่จะ เลือกหรือเปลี่ยนมันได้ ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยก็คือมุมตรงนี้นะคะที่มัน active ขึ้นมานะคะ ว่าเป็นสี มีสีที่เข้มขึ้นเนาะ ก็คือมันถูกเลือกนะคะ ตัวเนี้ยที่ถูกเลือกเนี่ยนะคะ มันจะมาโชว์ที่แถบด้านล่างตรงนี้ แถบด้านล่างตรงนี้นะคะ อ่า มันก็คือเครื่องมือลัดนั่นเองนะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น display setting นะคะ ก็คือการเซตค่าต่างๆเนาะ อย่างเช่น grid นะคะ grid ก็คือ ตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้คือ grid นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ smooth shader นะคะ ก็คือตัวผิวมันเนี่ยทำให้มัน smooth ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ พวกนี้จะเป็นคำสั่งการตั้งค่าต่างๆเนาะ ค่า render resolution ความละเอียดอะไรเงี้ย พวกนี้จะมาตั้งค่าตรงนี้นะคะ หรือว่า grid ตัวนี้สามารถที่จะปรับความสูงของมันได้นะคะ อันนี้จะเป็นการ setting ต่างๆเนาะ ตัวนี้จะเป็น layer บางทีเนี่ยเราก็ทำงานกับ layer นะคะ ตัวนี้คือเครื่องมือ symmetry เนาะ symmetry ก็คือเครื่องมือที่เวลาที่เรา paint ลงไปนะคะระบายลงไปเนี่ย มันก็จะ active กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องมือ symmetry มันสามารถทำหลาย ๆ อันพร้อมกันก็ได้ หรือว่าระบายหลาย ๆ มุมพร้อมกันก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวสอนให้ในคลิปต่อไป เครื่องมือตัวตัวนี้นะคะ pressure ก็คือเหมือนเป็นน้ำหนักของการกดของตัว pencil ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ พวกนี้เนาะ แถบนี้เป็นแถบแถบตั้งค่าของตัว pencil ตัวหลักๆเนี่ยที่เราแก้ไขมันนะคะ ก็คืออตัวนี้นะคะ sculpt เนี่ยเราจะตั้งเป็น stylus stylus ก็คือตัวนี้เนาะเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการ sculpt หรือการวาดเนี่ย หรือการปั้นเนี่ยนะคะ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการปั้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มือเนี่ย จะปั้นไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ finger and stylus นะคะ มือเราเนี่ยก็สามารถที่จะปั้นได้ แต่ว่าเราอาจจะเจอปัญหาตรงที่เวลาที่เราหมุน เนี่ยเราอาจจะมาโดนโมเดลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นเปลี่ยนโหมด sculpt ตรงนี้นะคะ เป็น stylus นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับความหนักเบาของ pencil เรายังไงนะคะ ซึ่ง อันนี้มันก็ลึกเกินไปเนาะ มันไม่จำเป็นที่ต้องปรับขนาดนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับทีแปรงเนาะ ก็คือการลงสีโมเดลนะคะ ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนสีโมเดลได้จากตรงนี้ เนาะ แล้วก็เครื่องมือนี้นะคะ Paint เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ จะทำงานคู่กันนะคะ เวลาที่เราเลือกอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะ Paint ได้นะคะ ต่อมาก็เป็นตัว ดินสอตัวนี้นะคะ รูปดินสอเนี่ย เวลาที่เราระบายลงไปเนี่ย เราสามารถที่จะปรับค่าน้ำหนักต่างๆของการ หนักเบาของมันได้นะคะ พวกนี้นะคะ สามารถที่จะ เปลี่ยนค่าน้ำหนักของมันได้ เนาะ ตัวดินสอตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเรากำลังใช้ brush อะไรอยู่นะคะ brush ก็คือตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ brush นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเราใช้ brush อะไรอยู่ แถบ ซ้ายมือนะคะ แถบซ้ายมือก็คือเครื่องมือ ในการเซฟแล้วก็ตั้งค่าโมเดลต่างๆนะคะ ก็เริ่มต้นจากตัวแรกเนี่ย ตัวที่เป็นโลโก้เนี่ยกดได้นะคะ ก็คือถ้าเรากดตัวนี้ มันจะไปสู่การเข้าไปหา manual ของมันนะคะ ก็คือ โปรแกรมเนี่ย เว็บไซต์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไร หรือสามารถที่จะไปดูคู่มือในการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ตรงนี้ มีทั้ง Facebook ไอ จี Twitter นะคะ มีครบหมดเลยนะคะ ตัวหลักๆของ โลโก้ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้โมเดลเราเนี่ยหมุน เราสามารถหมุนดูโมเดลได้นะคะ ด้วยการปรับความเร็วตรงนี้นะแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะหมุนแบบนี้นะคะ เป็นการเช็คโมเดลได้ ว่าหน้าตาโมเดลเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดจะกลับไปหน้าแรกเนาะ ก็กลับไปที่โลโก้เหมือนเดิม มันก็จะหยุดหมุนนะคะ จากนั้นเนี่ยต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวโปรเจกต์ทั้งหมดนะคะ ก็คือสามารถเซฟงานหรือว่า save as new ไฟล์ใหม่ขึ้นมาจากตรงนี้ได้นะคะ Import ไฟล์ที่ปั้นไว้แล้วมาใส่ในนี้ก็ได้ หรือเอามาจาก โหลดมาจากในเน็ตนะคะ หรือว่าเอามาจากคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เอามาใช้ได้นะคะด้วยการโหลด import เนาะ Project Auto Save นะคะ ก็คือตัวที่เด้ง pop up ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่า ทุกๆ ห้า นาทีเนี่ยมันจะเซฟให้อัตโนมัตินั่นเอง ถ้าเราไม่ชอบให้มันเซฟอัตโนมัติก็ติ๊กออกได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า iPad เราแบตหมดอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เซฟงานให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งเอาไว้ทุกๆ ห้า นาทีมันจะเซฟอัตโนมัติ การ Export ไฟล์ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีสามแบบเนาะ มี จี แอล ที เอฟ นะคะ มี โอ บี เจ เอส ที แอล เนาะ สามอันเนี้ยก็ค่อนข้างจะครอบจักรวาลเหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะ Export เข้าไปใช้กับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้เนาะ อย่างเช่นโปรแกรม Blender นะคะ เอส ที แอล ก็คือตัวที่เราจะเอาไปใช้ในการพิมพ์สามมิตินั่นเองนะคะ Render ก็คือการตั้งค่าการ Export ตัวนี้ออกไปเป็นไฟล์ภาพนะคะ เรียกว่าการ Render นะคะ ถ้าเรามีสามารถเราสามารถที่จะเลือกขนาดของมันได้นะคะ ตัวนี้ หรือว่า Custom ก็คือตั้งขนาดได้ตามใจชอบ อันนี้ก็เป็นการ setting ก็คือ reset ค่าเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็เราจะไม่ไปยุ่งกับมันเนาะ ต่อมาจะเป็น scene นะคะ scene ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า scene นะคะ ตอนนี้เรามีโมเดลที่ชื่อ Sphere อยู่ มีหนึ่งหนึ่งมีอยู่หนึ่งอันนะคะ เราสามารถที่จะจัดการกับโมเดลได้หรือว่าสร้างโมเดลเพิ่มได้จากหน้าตานี้นะคะ ตัว scene เครื่องมือต่อมาก็คือตัวที่เป็นตัวปรับขนาดของโมเดลเวลาที่เราสร้างมันขึ้นมาเนาะ เราสามารถที่จะปรับแก้ไขมันได้ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ข้างในนะคะ เวลาที่เราเปิด เขาเรียกว่า wireframe นะคะ การเปิดค่า wireframe เนี่ย เราต้องเราจะมากลับมาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ก็คือเปิดขึ้นมา มันถึงจะมี wireframe อยู่ตรงนี้นะคะตัวนี้นะคะ ตัว wireframe เนี่ยสามารถที่จะปรับขนาดนะคะ หรือว่าเพิ่มความละเอียดให้กับโมเดลได้ เนาะ หรือแก้ไขโมเดลให้เป็นอย่างอื่นได้ เป็นเส้นแบบอื่นได้นะคะ โมเดลเราเนี่ยประกอบด้วย เส้นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็คือ polygon หนึ่ง หนึ่งแผ่น เนาะ แล้วก็เส้น edge นะคะ คือเส้น แล้วก็จุด จุดก็คือ vertex นะคะ จุดเส้นระนาบนั่นเองเนาะ มันก็คือระนาบต่อกันเยอะๆ จนกลายเป็นโมเดลนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็น material นะคะ material ก็คือผิวของมัน เนาะ ตอนนี้ผิวของมันเนี่ย มีลักษณะมันวาวนะคะ อ่า ไม่เกี่ยวกับสีนะคะ material ก็คือความ ความมันวาว ความด้าน ความเป็นแบบ อ่า อะไรที่มันหุ้มของมันอยู่อะ อะไรที่มันหุ้มตัวนี้อยู่เนี่ย เรียกว่า material เนาะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะคะ พวกนี้เนาะ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ต่อมาจะเป็นการปรับแสง แสงของการทำงาน พวกนี้ ตัวนี้จะเป็น รูรับแสงเนาะ ก็คือหน้าตาเหมือน สามารถที่จะปรับให้มัน advance ได้ อย่างที่เรามองเห็นตอนเนี้ย เราสามารถที่จะ render ออกมาให้สวยกว่านี้ได้เนาะ ด้วยการปรับตรงนี้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องมือปรับ ความละเอียดของโมเดลนะคะ ความเข้มของโมเดลอะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการมองเห็นของเรานี่แหละเนาะ ถ้ายังใช้งานลำบากก็ปิดไปก่อนนะคะ ต่อมาพวกรูปภาพนะคะ เวลาที่เราจะเอาภาพ เข้ามาเป็น reference เนี่ย เราจะใช้เครื่องมือนี้เนาะ แล้วก็กล้องนะคะ กล้องก็คือเกี่ยวกับ การปรับ perspective เนาะ เวลาที่เราปั้นเนี่ยนะคะ เราจะใช้ orthographic เนาะ เวลาที่เราดูด้านหน้า นะคะ มันก็จะเป๊ะมากนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นเลือกเป็นกราฟิก เราเลือกเป็น perspective นะคะ มันก็จะดูยากไปหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปรับเป็น orthographic แบบนี้ นอกนั้นก็จะเป็นค่าต่างๆของกล้องนะคะ เราก็จะตั้งตามเขาไปเลยเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็คือค่าน้ำหนัก ของทีแปรงที่เราระบายลงไปนะคะ หรือ brush ที่เราระบายลงไป ก็จะมี พวกนี้ค่ะ สามารถที่จะเลือกก่อนนะคะ แล้วก็ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ drag นะคะ อันนี้จะเป็นการขยายย่อ ขยายย่อหัวแปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าน้ำหนัก ถ้าเกิดว่า เราลดให้มันเบาลงเนาะ แล้วเราดึงนะคะ น้ำหนักมันก็จะเบา คือมันจะค่อยๆทำให้เราอะ อันนี้ก็ปรับเล็กใหญ่ได้ หรืออันนี้ เคลคือการระบายแบบนี้นะคะ ที่มันบุ๋มลงเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไปกดตรงนี้นะ ซับนะคะ เอาซับออกไปก่อนแล้วก็ระบาย มันจะนูนขึ้น ถ้าเปิดซับมันจะลดลงเนาะ มันคือการเหมือนการเติมดินน้ำมันหรือว่าการปาดออกอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือค่าน้ำหนักของมัน มันก็จะมอง มันก็จะเบาลงนะคะ นี่คือ เห็นไหมคะ เราจะใช้อยู่แค่นี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราเลือกเนี่ย เราจะเลือกมือซ้ายเนาะ กดซับ เพิ่มอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ smooth smooth ก็คือมันจะเป็นการเลือก brush ตัวนี้ให้อัตโนมัติ brush smooth เราสามารถระบายให้มัน smooth ได้นั่นเองนะคะ กดออก mark ก็คือ เป็นการ mark เอาไว้ว่าเราจะไม่ระบายตรงไหนด้วยนะคะ ตัวนี้ เวลาที่เราโดนตัวนี้นะคะ อพอเราระบายมันจะขึ้นเครื่องมือนี้อัตโนมัติเห็นไหมคะ เครื่องมือ mark เครื่องมือ smooth นะคะ เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้หรือว่ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ เจ้าเครื่องมือ mark เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเผลอระบายมันลงไปเนาะ เวลาที่เรา paint งานเนี่ย มันจะเว้นนะคะ ช่วงที่เราไม่ ไม่ได้ mark เนาะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเว้นนะคะ ตัวคำสั่ง mark เนี่ยเนาะ ถ้าเราเผลอระบายลงไปนะคะ เราสามารถที่จะเอาออกได้ เนาะ เนาะด้วยการเลือก unmark แบบนี้ ลบออกไปก็ได้นะคะ หรือว่า เมื่อกี้กดสองนิ้วก็คือ อย้อนกลับนะคะ หรือว่าจิ้มที่ ตัว mark นะคะ ค้างเอาไว้ แล้วก็ ติ๊กหนึ่งครั้งนะ ถ้าติ๊กอีกทีหนึ่งเนี่ยเป็นการ mark ทั้งหมด นะคะ แต่ถ้าจิ้มเอาไว้แล้วก็ติ๊กหนึ่งครั้งเป็นการยกเลิกการ mark นั่นเองเนาะ ตัวนี้จะเป็นคำสั่ง mark smooth นะคะ แล้วก็ sub เครื่องมือของ brush ทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตา interface คร่าวๆนะคะ